สวัสดีครับมาพบกับชลีบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็จะพาไปต่อนกอีกนะครับ ก็ไม่ได้ออกมา สองวันครับ ก็วันนี้มีโอกาสก็จะออกอีกครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมครับว่าจะเอาตัวไหนไปนะครับ เอา ซุปเปอร์แมนออกนะครับวันนี้ ซุปเปอร์แมนออกใส่เสือตบตูดนะครับ หาใส่เลาะตามสายไฟครับ ก็จะไปหมายไหนเดี๋ยวติดตามชมเลยนะครับ นี่ครับหมายหมายก็ข้างทางนะครับทะลุวัดเขียนมานี่ครับ ไปบ้านสะอางนะครับ นี่ครับใส่ตรงสายไฟนี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวติดตามชมครับเมื่อกี้มันบินออกจากพุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับผม ครับเข้ามาแล้วครับ มีอ่างด้วยครับ มีอ่างสองสามคำครับ ทำดีครับ เห็นบินออกจากพุ่มนั้นนะครับ นกต่อขันมาเลยนะครับ อยู่ข้างๆเสานะครับ ใส่ฝั่งนี้ใส่ไม่ได้ครับ มดแดงครับขนาด เสาไฟยังมีมดแดงนะครับ ก็เลยใส่ฝั่งนู้นครับ ข้างเสาฝั่งนู้นนะครับ นกต่อเรียกคำเดียวนะครับมาเลยนะครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ อ่างสองคำสามคำนะครับ เสียงกลางๆนะครับ ครับกระโดดไปแล้ว อุ้ยอุ้ย ผมนึกว่าแต่จะไปเหยียบ คอนพระเนียดนะครับ ทำดีครับตัวนี้ เสียงก็พอ พอเลี้ยงครับ โดดไปตะกี้นึกว่าแต่จะไปเหยียบครับ เกาะมันมีกิ่ง มันต้นยูคาอยู่ต้นหนึ่งครับตรงสายไฟครับ มียูคาเล็กๆตรงสายไฟพอดีครับ ไปเกาะต้นยูคาครับ ตัวนี้เข้าเร็วครับตั้งกล้องแทบไม่ทันครับ ขี่รถมาว่าจะจอดฟังครับพอดีเห็นมันบินออกจากพุ่ม ใกล้ๆเสาไฟนะครับ เรียกใส่กันครับ ซุปเปอร์แมน เรียกทีเลยนะครับ ครับไปเกาะต้นแห้งครับ ไปเกาะต้นนู้นครับ ไม่เกาะสายไฟครับ ไม่ยอมเกาะสายไฟครับ เกาะต้นกฐินลงตรงนี้ครับ ครับบินไปบินมาครับ ไปเกาะสายไฟครับ ถ้าเกาะสายไฟอาจจะมีลุ้นครับ นี่ครับ มีซ้อนด้วยครับ นกป่าก็เสียงกลางๆนะครับ ครับ เกาะสายไฟแล้วครับ เกาะสายล่างนะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เหยียบแล้วครับติดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวลงมาดูครับ ตัวนี้ทำดีมากครับ นี่ครับ หางเหมือน ขาดขาดเหมือนนกต่อเขาหลุดมานะครับ หาง หางใหญ่หลุด เหลืออยู่เส้นสองเส้นครับ เหมือนนกต่อเขาเลยนะครับ นี่ครับ จะมองเห็นไหม นี่ครับ หางใหญ่เหลืออยู่เส้นสองเส้นนะครับ นี่ครับซุปเปอร์แมนจัดนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับหางหางใหญ่มีอยู่ สามเส้นครับ ตรงนั้นขึ้นใหม่ครับ เหมือนนก นกต่อนะครับเหมือนเลยครับ นี่ครับ ตัวสวยๆเลย ทำดีนะครับตัวนี้ นี่ครับ ซุปเปอร์แมนจัดแล้วครับ เดี๋ยวไป หาดูหมายใหม่อีกครับ จัดแล้วครับหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวติดตามชมอีกนะครับ นี่ครับขยับมาใส่ข้างในอีกนะครับ ทางเดียวกันนะครับตอนแรกใส่อยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ขยับมาข้างในครับ เดี๋ยวมาดูครับ ว่านก จะมีมาสู้หรือเปล่าครับ แต่มันเงียบครับตรงนี้ยังไม่ค่อยได้ยินเสียงนก ขันเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ย้ายมาใส่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้หลิวตันเสียงเล็กขันอยู่ตรงนี้นี่ครับขันอยู่ นี่ครับเสียงเล็กครับ หลิวตันครับ เดี๋ยวดูครับว่านกต่อมันจะขันมันจะมาหาหรือเปล่าครับ นี่ครับใส่ตรง ตรงนี้นะครับ เสานี้ครับ หลิวตันเสียงเล็กบินไปบินมานะครับ บินแต่บินตีปีกสูงนะครับ เห็นมันตีปีกข้ามไปข้ามมา นกต่ออยู่ข้างป่าเกินครับกลัวอีกาหรือเปล่าไม่รู้ครับยังไม่ขันเลยครับ อยู่อีกฝั่งนะครับ ขันอยู่ไม่ไกลครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ นกต่อยังไม่ค่อยกล้าร้องครับมันอยู่ข้างป่าครับ จะย้ายหมายใหม่นะครับ หมายนี้ หลิวตันนี่ มันอยู่ข้างป่าด้วยครับ อีกาก็เยอะครับ มันก็ทำหยุดทำหยุดนะครับ เดี๋ยวย้ายหมายใหม่นะครับ ลงหมายใหม่นะครับ ใส่ตรงเสาไฟ อันสูงนะครับ ใส่ตรงกลางนะครับ หมายไปบ้านสนวนครับวันนี้ ออกมาจากบ้านสางนะครับ บ้านสางไปบ้านสนวนนะครับนี่ครับ ดูครับ ก็ขันเยอะอยู่ครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ใส่ตรงเสาไฟสูงนะครับ อยู่ตรงกลางต้นพอดีครับ ไม่รู้มันเห็นนกตรงไหนครับ มันเรียกครูเรียกครูเลยนะครับ ไปตรงไหนก็ไม่พ้นไอกาครับไอกา วนเลยครับ ใส่ที่ที่สองก็ มาครับอีกา ใส่ จุดที่สามก็มาตามอีกครับ เมื่อกี้ก็ เลาะไปแถวบ้านสนวนครับ ไปใส่ก็ ไม่มีนกสู้นะครับ ก็เลยวนกลับมาตรง บ้านพานครับ มาตรงบ้านพานข้างหลัง บ้านพานครับ ทางไปบ้านนะครับ ก็เลยใส่ตรง เสาไฟขาวๆนะครับ ตะกี้เห็นมัน ลงหากินตรงนี้เยอะนะครับ ไม่รู้มันจะสู้หรือไม่สู้นะครับ ลองใส่ดูสักหน่อยครับ เริ่มบ่ายก็เริ่มร้อนครับนกป่าก็ ไม่ค่อยมีขันครับ อากาศร้อนครับวันนี้ ตอนเช้าหนาวครับ แต่ พอ บ่ายเริ่มบ่ายนี่ก็เริ่มร้อนแล้วครับ นกต่อก็ขันครับ แต่ว่านกป่าไม่ค่อยมี มาสู้ครับ นี่ก็บ่ายกว่านะครับ อากาศก็ร้อนครับ นกป่าก็เงียบครับตอนนี้ มีแต่นกต่อนะครับขัน ก็คิดว่า จะเก็บกลับแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งตัวครับ ครูอ่างสามคำนะครับ ทำดีครับตัวนี้ ก็ มาเร็วครับ วนไปวนมาครับ แป๊บเดียวติดครับ มันห่วงตัวเมียครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ได้ชมคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ